สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับโอ Free Fire โอฟองเบียร์นั่นเองนะทุกคน อ๋อวันนี้เราจะมาซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่กัน <laughs> ช่วงนี้สายฟรีไม่แตะเลยนะ มีแต่เสียตังค์กับเสียตังค์นะ วันนี้ก็จะเป็นคู่หูตัวใหม่เจ้าหน้าที่ฮอปนั่นเองนะ ที่นำมาจากการ์ตูนเรื่องเจ้าหน้าที่ฮอปพอตของเรานะกระต่ายน้อยผู้น่ารักที่เต็มไปด้วยเป็น ผู้พิทักษ์แห่งกฎหมายนั่นเอง เติม99 เพชร199 เพชร299 เพชรโอเค เดี๋ยวนั้นเราอยากได้ใช่ไหมไป เราไปเติมกันดีกว่า แค่จิบจิบเอง เราก็เติมมาแล้วเรียบร้อยนะทุกคนเสียตังค์อีกแล้วของฟรีมาเมื่อไหร่เสียตังค์เมื่อนั้นทุกที ก็กดรับไปเลยนะขั้นแรก2 skill ที่2แล้วก็ skill ที่3นะทุกคน กดรับไปแล้วก็ไปที่คู่หูแล้วก็ เลิกเลยนะคะ มีไหนวะเจอละ ตั้งชื่อ อิงอังแล้วกันนะ ชื่อบ้าแล้วชื่ออิงอัง <laughs> ในนี่ตั้งจริงๆนะทุกคน คิดชื่ออะไรไม่ออกตั้งชื่ออิงอังไปแล้วกันเนี่ย อีอิงอัง <laughs> กระต่ายน้อยผู้ละนักของเราชื่อแปลกๆอย่าเพิ่งเชิญมาน้อง นี่ทุกคน skill น่ารักเป็นตาสังแท้ว่า เดี๋ยวเรามา ดู skill ของน้องก่อนนะว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะทุกคน skill ของน้องก็บอกว่าถ้าเลเวล1นะ เมื่อวางบีบ หรือบีบอะไรประมาณเนี้ย 30% ใช่ไหมถ้าเลเวล2ก็ 40% นะทุกคนถ้าเลเวล3ก็30 อะไรแล้วเลเวล3ก็ 50% นั่นเองนะทุกคนเนี่ยฮะ skill น้องก็มีประมาณแล้วก็ up ไปเลยนะ up ไปเรื่อยๆนะฮะ เลเวล5อาหารหมดฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภารกิจของเราในวันนี้จะสำเร็จหรือว่าจะ แป๊วเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดผู้หญิงแป๊บหนึ่งนะ เมื่อเรามาเปลี่ยนชุดผู้หญิงแล้วเรียบร้อยนะวันนี้เราก็พาสาวสวยคงซิ่งของเราไปอีกแล้วนะทุกคน สาวสวยคงซิ่งนะ พูดไม่ค่อยชัด แต่ก็ไปเหอะ เราก็มาเข้าอยู่ในเรียกเกมแล้วเรียบร้อยตอนนี้ชื่อก็สู่สายเติมแล้วอันดับ1นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาดูฝีมือกันอีกทีนะว่าจะ1ตามชื่อไหมหรือจะถอยแล้วก็กับภารกิจของเราที่เราต้องมา วาง บีบนั่นเองนะคะเพื่อที่จะให้เห็นว่า AP มันเพิ่มได้ขนาดไหนนะ เรามาดูกันว่าภารกิจของพี่จะสำเร็จไหมถ้าหากว่าทุกคนคิดว่าสำเร็จก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกริ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพี่นั่นเองนะคะทุกคน โอเคอย่างอื่นเราก็ลงใกล้พริกแต่ไม่พริกนะคุณเราลงโคตาโตใกล้พริกใกล้พริกนั่นแหละติดขาดขาดกินนี่แหละ ลงมาปุ๊บแป๊บๆนะเหมือนเราจะเห็นคนจากจังหวะนี้นะเราต้องไปเอาปืนก่อนแล้วก็ยิงฮะเอาหลบฮะพี่เขาหลบนะนี่ฮะยิงปึ๊บแบว ทำไมมันแววมะ ครับ หลบซ้ายหลบขวายิงถังเม่งเลยเรียบร้อย แผนร้ายนะเราคือการล่อเสือให้ไปอยู่ใกล้ๆกับ ถังระเบิดจากนั้นเราก็ทำการยิงสังหารได้สบายๆนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปตามหาบีบกันนะว่าเราจะหาเจอหรือไม่ภารกิจของเราในวันนี้จะเจอหรือเปล่าวันนี้ก็ฉายเดี่ยวอีกแล้วนะ ซึ่งคือคู่หูเราไม่อยู่นั่นเอง เราก็เลยเอาอิงอังมาเป็นเพื่อน แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคนฟาร์มหาให้ได้จนกว่าจะเจอ ถ้าไม่เจอก็ไม่รู้จะยังไงแล้ว นี่เรายังไม่เจอนะเดี๋ยวเราขึ้นไปพีคก่อนว่าพีคอย่างน้อยมันต้องมีของใช่ไหมนะไปโหนสลิงขึ้นไปก่อน เราต้องไปตามหาเราต้องทำให้สำเร็จในวันนี้ต้องทำให้ได้อ่ะ สาบาน <laughs> ไม่กล้าสาบานเลยเว้ย ดูเหมือนว่ามันช่างเงียบเหงาสักจริงๆกับการเล่นผู้เดียวตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่20คนเราเพิ่งฆ่าได้แค่คนเดียวณบัดนาว ไปขึ้นไปดูข้างบนสิว่าจะมีของกันไหม ลบไปหนึ่งลบฮะอย่าลบเยอะนะฮะลบเยอะมันเดี๋ยวเป็นยืนยืนโอ้ยเห็นคนปิ๊บเฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนเขาหนีใครมาหรือเปล่าวะทำไมนัดเดียวตายเลย เฮ้ย นัดเดียวตายจ้อย กดไลค์ให้ด้วยขอโทษจริงพี่ขอโทษน้องขอโทษนะพี่ คือไม่รู้พี่หนีใครมาหรือเปล่านะ ขอโทษจริงๆขอโทษไม่ได้ตั้งใจยิง <laughs> คือ เขาก็คงจะตายแบบงงๆนะกูกำลังถือปืนวิ่งมาแบบเชอชา ยังไม่เจอใครเลย เนี่ยเราหาตั้งแต่โคตาโตตอนนี้ขึ้นมาพลิกเรายังไม่ได้เจอของนะทุกคน ภารกิจเราจะว่าวหรือจะได้หรือจะป่าพูดอะไรวะเนี่ย โอเค ไปกันต่อฮะเพื่อภารกิจของเราในวันนี้แม้ผู้เล่นเจอเหลืออยู่แค่14คนรวมทั้งเราก็ประมาณ15คนใช่ไหมฆ่าได้แค่2ตัวไม่เป็นไรชิวๆน้องชิวๆไปดูแผนที่วงแรกเพิ่งมา แม่งมาฆ่ากันจนไม่เหลือเฟือแล้ว เนี่ยพี่ก็วงเวียนอยู่ในเพกนั่นแหละหาเป็นชั่วโมงยังไม่เจอสักทีนะ มีแต่ airdrop นะตอนนี้ airdrop อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวขอไปสอดส่อง airdrop หน่อยว่ามันข้างในอ่ะมันมีอะไรบ้าง ไปกันละ หมวกสีไอวอลโอเคโดมตัวหนึ่งจัดไปเปลี่ยนปืนเอาสกามาดีกว่า สกาอะไรเราไม่ใช่สกาพูดผิดอีกแล้วว่าพี่ มันไม่ใช่สกาปล่อยโดนไปแป๊บนึงไปสแกนคนหรือว่ามนุษย์ที่มีชีวิตยังอยู่แล้วละแวกนี้ ขึ้นรถไปเลยปิ้วนี่ไงได้ยังสวย เดี๋ยว เห็นอะไรแวบๆเดี๋ยว ขอตั้งหลักกันแป๊บนึงเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ในโดนสีแดง ฮัลโหลถ้าขับรถอย่างนี้สอบใบขับขี่ไม่ผ่านแน่เลยอู้ตายห่าเลย เห็นอะไรแวบๆจึ๊บซุ่มปึ๊บ ซุ่มปึ๊บ ยิงว่าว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 นึบนัดหนึ่งเดี๋ยวกดวงก่อนเดี๋ยวกูตาย <laughs> เฮ้ยทำไมว่าววะ อะไรเนี่ยเดี๋ยวตั้งไว้วองตั้งหายอะไรขนาดนั้นเนี่ยดูน้องดูเอานะว่าฝีมือปืนซับนั่นแหละเรียบร้อย เดี๋ยวข้างหลังเราต้องไปแจมอย่างเงี้ยเห็นแล้วเราก็ต้องไปแจมดิน้องรออะไรล่ะ เราไม่เอาแล้วเราไม่สนใจได้ข้างหน้าเราจะสนใจข้างหลัง กลางวันนี้เราก็ ลูกซองมาก่อน เห็นพันยาอยู่ใช่ไหมเนี่ยยิงจับจับจับปิ้ว หน้าหงายไปเลย น้องอย่าโมแต่เก็บของพี่ขอเตือนนะไม่งั้นก็จะหงายหนังอยู่อย่างนี้แหละ โอ้ยตอนนี้ก็4 คิวเหลืออีก7คนอีกคนอีกคนอีกพูดอะไรทุย เหลืออีก7คนนะทุกคนไปเราไปตามหาสรุปว่าภารกิจของเราวันนี้จะได้วางไหมเนี่ย โอ้โหของมาแล้วเก็บกันนะ คืออยากได้อวอไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจนแคบแคมนะ GM โอ้โหหมาจริงๆหมาเลสโซนจริงๆนะมันกะจะเอาให้ฆ่าให้ตายไปได้ไงวะเนี่ยมาอีกแล้วเมื่อกี้ก็มาตอนนี้ก็มาอีกแล้วเหรอ ฮัลโหลผู้ชายผู้ชายผู้ชายวิ่งมาเก็บจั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 บแต่ค่ะเรียบร้อย หุยตกใจตกใจเล็กซวงมันตกอยู่ใกล้ๆแถวนี้ <laughs> โคตรตกใจเลย เฮ้ยเหมือนมันนอนหรือเปล่าวะโอ้ยอ้าวไม่ใช่ตกใจหมดนึกว่ายังไม่ตายที่ไหนได้กล่องกระหมดอยู่ใกล้กัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน ไม่มีอะไรเลย โอ้โห เมื่อกี้ก็เก็บลูกศรมาเป็นร้อยเพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้นะ ไปเราขึ้นไปข้างบน เราขึ้นไปหาโดนกันดีกว่าเผื่อจะเจอคนตอนนี้เราก็ได้มา5 คิวแล้วมันตึงหรือมันอะไรกันวะมันตายเร็วกันจังเลย ภารกิจเราวันนี้จะทำไหมไม่ทำแล้วช่างแม่งสรุปว่า <laughs> แต่ก็อยากรู้ว่ามันจะขึ้นจริงหรือเปล่าไปเข้าโดน หาคน ตอนนี้ก็วงที่เท่าไหร่แล้ว จำไม่ได้ไม่เคยนับ เล่นโอเคเห็นแล้วเห็นเขาอยู่ข้างหน้าเรา มีคนแว้นมาแถวนี้มันต้องมาเก็บ airdrop แน่นอนเชื่อเราสิ มาแล้วใจเย็นๆน้อง ฮัดเจี๊ยบ แบบแดงแดงปั๊บปั๊บ หัวแตกแล้วนะ2 นัด ไม่น่าเลยน้องเอ้ยขับรถดีๆแต่ลูกขับกระอึกกระอักเป็นไงแตกซะแล้ว ไม่น่าเลยน้องเอ้ยโชคดีนะน้อง <laughs> ได้มาแค่6 คิวเองอ่ะตอนนี้เหลืออีก3ตัว เราไม่ได้แคมป์นะแต่เราขึ้นมาดักศัตรูนะคะเห็นมันวิ่งมาแวบๆนี่ไง ข้างหน้าเราเมื่อกี้1 2 3อ๋อเหลืออีก3ตัวจิ๊บจิ๊บไม่เป็นไร วงสุดท้ายแล้วว่าระวงดับบีมอะไรยังไม่ได้วางเลยมันยิงข้างนอกแล้วนั่น มันต้องยิงกันแน่นอนเชื่อทีนั่นเห็นไหม จังหวะนี้เรียบร้อยไป1คิวเหลือ2ตัว 2ตัวรวมกับข่อยก็เป็น3ตัวใช่ไหม ไม่เป็นไร คลิปนี้จะได้ที่1หรือไม่ที่1ยังไงก็ต้องลง ว่าไงน้องอิงอิง <laughs> ชื่อไหมอิงอิงได้ยินเสียงวิ่งอยู่ข้างล่างนะมันจะขึ้นมาไหมอ่ะ มันจะไม่ขึ้นมาไม่เป็นไรเดี๋ยวโดดไปหาเองก็ได้ตึ๊บ อยู่สายวะ ได้ยินอยู่แถวๆเนี้ยอยู่สาย ฮัลโหล อยู่สายโอ้ยเดี๋ยวหลัง อุ้ยปุ๊บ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  นี่ จังหวะนี้ ระเบิดมาต้องเข้าแล้ว จังหวะนี้มีคนยิงข้างหลังข่อยด้วย ตายแล้ว สรุปง่ายๆภารกิจของเราวันนี้ ล้มเหลวนะทุกคน เฮ้ยล้มเหลวได้ไงเนี่ยเราหาไม่เจอแบบเนี่ยเป็นเงี้ยพอเวลาเราจะมาทำภารกิจอะไรใช่ไหมมันจะ ถ่ายแล้วเรียบร้อย เรามักจะหาไม่เจอนะ โอเคเขาเก่งสายลอยดีแล้วนั่นก็ยกให้เขาไป โอเคแล้วมาเจอกันคลิปใหม่ว่าคลิปหน้าเราจะทำคลิปอะไรแล้วก็เราจะมารีวิวอะไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคน <laughs> สายเติมสักผ่าฝีมือไม่เอาไหนเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย